วันนี้เราจะล้างหัวฉีดนะฮะ ก็ หัวฉีดตัวนี้เป็นของเจ้า Click 110i นะครับ การเตรียมการก็คือเราก็ต้องใช้ น้ำยาล้างหัวฉีดนะฮะ แบตเตอรี่ ที่มี12 โวลต์นะฮะ แล้วก็เจ้าอุปกรณ์นะฮะ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ FC ก็ผมก็จะทำการล้างหัวฉีดนะฮะทำไมถึงต้องล้างหัวฉีดนะฮะมันมีสาเหตุนะฮะคือหัวฉีดอะพอเราใช้ไปนานๆนะคือน้ำมันอะ ถึงแม้จะมีตัวกรองมันก็ไม่สะอาด 100% นะฮะก็อาจจะมีสิ่งพวกตะกอนอะไรเล็กๆ ที่เรามองด้วยตาไม่เห็นนะสะสมนะฮะขี่เป็นปีๆปีๆเนี่ยมันสะสมทำให้หัวฉีดเนี่ย ฉีดได้ไม่เต็มที่นะฮะรถก็จะมีอาการเดินเบาดับ หรือบิดไปในรอบจัดๆก็มีอาการวูบสะดุดนะครับ นี่คือหัวฉีดเราต้องล้างแล้วนะครับ มันบ่งบอกอาการให้รู้แล้ว ผมก็ทำการเขย่ากระป๋องก่อนเพื่อให้เกิดแรงดัน ประมาณผมพ่วงสายไฟเรียบร้อยแล้วขั้วบวกขั้วลบ อันนี้คือขั้วลบนะฮะอีกเส้นหนึ่งขั้วบวก
เอาเนาะเอามาเล่นอยู่
ขั้วบวกนี่คือว่าเราจะแตะแบตเตอรี่นะฮะแตะปล่อยแตะปล่อยนะครับ เพื่อให้หัวฉีดมันทำงานนะจะแตะค้างนะครับเพราะแตะค้าง โซลินอยด์ในหัวฉีดเนี่ยมันอาจจะอ่อนได้นะฮะ ผมก็จะแตะขั้วบวกนะฮะแตะปล่อยแตะปล่อยนะฮะจะไม่แตะคานะครับ DFC ก็ดูการทำงานของหัวฉีดแล้วกันนะครับ น้ำยานี้มันจะรุนแรงมากครับเวลามันโดนผิวหนังนี่แสบมากเลย ก็ FC ท่านไหนที่ล้างหัวฉีดด้วยตัวเองนะฮะก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่าง แล้วก็ ถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือนะฮะมันจะ safe กว่าแล้วก็ใส่แว่นตาด้วยนะครับเผื่อมันกระเด็นเข้าใส่หน้านะมันแสบมาก ผมก็เอาขั้วของปั๊มติ๊กตัวเก่านะฮะที่มันเป็นขั้วบวกขั้วลบนะ ดึงมาฮะ เพื่อเสียบเข้ากับรูนี้นะฮะรูตรงหัวฉีดนี่นะฮะ ก็ผ่านนะครับ FC ผ่านไปด้วยดีนะฮะหัวฉีดฉีดแรงดีนะครับ โอเคครับ ก็หัวฉีดตันก็ได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ